หน้า สองร้อยสาม ค่ะ ความหมายของการออกแบบงานวิจัย การออกแบบงานวิจัยนะคะจะหมายถึงการกำหนดวิธีการของแผนที่จะใช้เป็นแนวทางในการทำงานวิจัย เปรียบเสมือนการสร้างบ้าน จะต้องมีการออกแบบบ้านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงมือก่อสร้าง ถูกต้องไหมคะ โดยคำนึงถึงทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ เช่น เวลา งบประมาณ และกำลังคนค่ะ เพื่อช่วยในการวางแผนให้งานวิจัยสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ โดยผู้วิจัยต้องคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนของการทำวิจัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องเตรียมการในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เอ๊ะนะ ถ้าเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงการดำเนินการของแต่ละขั้นตอนนั้นค่ะ การวางแผนการวิจัยนั้นจะต้องมีการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะคะ เช่นแหล่งข้อมูล วิธีการวิจัย เครื่องมือวัด การสุ่มตัวอย่างและการเก็บข้อมูลด้วยค่ะ การออกแบบการวิจัยนะคะ เป็นขั้นตอนพื้นฐานในการกำหนดรายละเอียด แผนปฏิบัติการล่วงหน้าเกี่ยวกับรูปแบบของการวิจัย ลักษณะของข้อมูล คุณสมบัติของตัวอย่าง จำนวนตัวอย่าง วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น และกำหนดเวลาปฏิบัติงานแต่ละขั้นตอนค่ะ เพื่อที่จะเป็นแม่บทในการดำเนินงานวิจัยที่จะปฏิบัติไปจนสำเร็จลุล่วงนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ไม่มีมาตรฐานหรือรูปแบบของการวิจัยใดที่บอกแก่นักวิจัยได้จนกว่าแบบวิจัยต่างๆได้ถูกกระทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์เดียวกันค่ะ การออกแบบการวิจัยนะคะ สามารถที่จะทำได้หลายลักษณะด้วยกันค่ะ ทั้งนี้แล้วแต่ความมุ่งหมายของผู้จัดทำว่าต้องการอะไร แล้วแต่ความมุ่งหมายของผู้วิจัยว่าใช้สิ่งใดเป็นเกณฑ์ ซึ่งเกณฑ์ต่างๆ สามารถแตกต่างกันได้ค่ะ ความสำคัญของการออกแบบการวิจัยนะคะ การออกแบบการวิจัยไว้ล่วงหน้านอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานอย่างมีระบบแล้วนะคะ ยังเป็นไปได้ในตามลำดับขั้นตอนที่เหมาะสมด้วยแล้วนะ ยังช่วยให้สามารถที่จะทำการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงการปฏิบัติงานให้เหมาะกับเหตุการณ์ในขณะนั้น หรือปฏิบัติงานภายในระยะเวลาและงบประมาณที่มีจำกัด โดยได้คำตอบในปัญหาที่วิจัยอย่างถูกต้องตรงกับวัตถุประสงค์อย่างประหยัด อย่างไรก็ตามค่ะ ความสำคัญของการกำหนดแบบวิจัยไว้ล่วงหน้าสรุปได้ สี่ ประเด็นดังต่อไปนี้นะ หนึ่ง ค่ะ ช่วยให้การปฏิบัติงานวิจัยเป็นไปอย่างมีระบบและเป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่เหมาะสมนะคะ ความสำคัญที่สอง สามารถควบคุมขนาดของการผันแปรในเรื่องที่ศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการวิจัยแบบทดลองด้วยนะคะ สาม ค่ะ นำไปสู่ผลวิจัยที่แม่นยำและลดความไม่เที่ยงตรงจากข้อมูลได้ด้วยค่ะ และประเด็นสุดท้ายของการออกแบบการวิจัยนะคะ ประเด็นที่สี่ค่ะ ใช้เป็นหลักช่วยทำให้วิจัยไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ หน้า สอง ร้อยสี่ ค่ะ หลักการในการออกแบบการวิจัยนะคะ วัตถุประสงค์สำคัญของการออกแบบการวิจัย ก็คือการที่นักวิจัยค่ะ ต้องการให้เกิดวิธีการหาคำตอบของปัญหาที่เผชิญอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะ ส่วนหลักการสำคัญในการออกแบบงานวิจัยที่สำคัญมีอยู่ สาม ประการด้วยกันนะคะ คือ Max Min Con นั่นเองค่ะ โดยย่อมาจากคำเต็มดังนี้ค่ะ Max ค่ะ ย่อมาจาก Maximize the Experimental Variance Min ค่ะ Minimize the Error Variance Con ค่ะ Control the Extraneous Independent Variable ค่ะ มาดูที่ตัวแรกกันนะคะ Max ค่ะ Max ก็คือ Maximize the Experimental Variance หมายถึงนักวิจัยต้องพยายามวัดผลกระทบของตัวแปรอิสระที่ต้องการศึกษาว่าจะมีผลต่อตัวแปรตามอย่างไร ให้ชัดเจนที่สุดค่ะ โดยพยายามขจัดผลกระทบที่เกิดขึ้นเนื่องจากตัวแปรแทรกซ้อนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ตัวอย่างแบบไหนครูอ่ายกตัวอย่างให้ดูเนาะ ดังภาพที่คุณเห็นนะคะ นักวิจัยต้องการที่จะทราบว่าการตั้งราคามีผลกระทบต่อจำนวนสินค้าที่ผู้บริโภคซื้ออย่างไรอ่าตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ ดังนั้นค่ะ นักวิจัยจึงจำเป็นต้องออกแบบการวิจัยให้สามารถที่จะศึกษาผลกระทบของราคาที่มีต่อจำนวนสินค้าที่ผู้บริโภคซื้ออย่างแท้จริงค่ะ โดยไม่ยอมให้มีตัวแปรอื่นๆ เช่น การโฆษณา การส่งเสริมการขาย หรือตัวแปรใดๆ ที่ไม่ใช่ตัวแปรที่ต้องการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ดังรูปเลย x จะเท่าแทนด้วยราคา y แทนด้วยจำนวนสินค้าที่ผู้บริโภคซื้อค่ะ โดยที่ x คือตัวแปรอิสระที่ต้องการศึกษาผลกระทบที่มีต่อตัวแปรตาม y ค่ะ คือตัวแปรตามที่ขึ้นอยู่กับตัวแปรอิสระนั่นเอง หลักการในการออกแบบงานวิจัยประเภทที่สองค่ะ เราเรียกว่า Min นะคะ Minimize the error variance หมายถึงการออกแบบงานวิจัยให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดค่ะ เท่าที่จะน้อยได้เลยเนาะ แล้วก็เพื่อให้นักวิจัยเนี่ยสามารถที่จะวัดผลค่ะ วัดผลกระทบที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของตัวแปรอิสระได้อย่างถูกต้องนะ ตรงนี้สำคัญ แล้วก็รวมไปถึงนักวิจัยจะต้องมีความรู้ด้วยนะ ในเรื่องของอะไรเอ่ย ในเรื่องของกำลังศึกษาอะไรเป็นอย่างดี หมายถึงว่ามีความรู้ในเรื่องที่ตัวเองกำลังศึกษาอยู่นั้นเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งแนวลึกแล้วก็แนวกว้างด้วยเนาะ อย่างเช่นอะไร ตัวอย่างนะคะ มีความรู้ผู้วิจัยมีความรู้ทางทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะได้สามารถสร้างเครื่องมือในการจัดคำที่ต้องการจัดไว้อย่างถูกต้องนะคะ มีวิธีการสุ่มตัวอย่างที่เหมาะสม ขนาดของตัวอย่างก็ไม่น้อยเกินไป ตลอดจนมีเครื่องมือในการตรวจสอบ และแก้ไขข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในกระบวนการทำวิจัยได้ทันทีนะคะ ไม่ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งสายเกินกว่าที่จะแก้ไขค่ะ